สิงห์ไฮโซจริงจังนะครับมีรายงานบอกว่าเชลซีเอาแน่นะครับโอซิมเฮนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail นะครับสื่อจากอังกฤษนะครับบอกว่าทอดโบลี่เจ้าของทีมเชลซีเนี่ยอนุมัติงบประมาณแล้วสำหรับการคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้านาโปลีเอามาร่วมทีมเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ครับให้เงินแล้วแหละ ทางด้านของโปเชติโน่ครับต้องต่อสู้กับผลงานอันยากลำบากในฤดูกาลนี้และกำลังมองหาการเสริมทีมเพิ่มเติมในช่วงตลาดมกราคมแม้ว่าทีมจะใช้เงินไปแล้วกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านปอนด์ในช่วงตลาดซื้อขายสี่รอบที่ผ่านมาก็ตาม ปัญหาของพอชในตอนนี้คือมองไปที่กองหน้าตัวเป้าครับหลังจากที่โชคร้ายเสียคริสโตเฟอร์เอ็นคูที่บาดเจ็บตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นทำให้ทีมต้องพึ่งพานิโคลัสแจ็กสันอย่างหนักซึ่งไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่คาดหวังเลยสำหรับแจ็กสันนะครับ โอซิมเฮนคือเป้าหมายหลักที่เป็นข่าวกันมาอย่างต่อเนื่องเลยในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาแม้ว่านักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาใหม่ก็ตามแต่รายงานบอกว่ามีการใส่ค่าฉีกสัญญาไว้ที่หนึ่งร้อยสามล้านปอนด์ซึ่งไม่ใช่ปัญหาสำหรับเชลซีที่จ่ายเงินจำนวนนี้นะครับมันยังน้อยไปเชลซีต้องจ่ายระดับสูงๆนะครับ ยังไงก็ตามการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ครับเนื่องจากนักเตะมีภารกิจรับใช้ทีมชาติไนจีเรียทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่น ในขณะที่ตัวนักเตะเองก็ไม่ปิดโอกาสย้ายทีมนะครับสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนเชลซีจ้องตาเขม็งเลยครับจะเอาโอซิมเฮนจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้กองหน้าตัวเป้าครับเป็นปัญหาสำหรับสิงห์ไฮโซครับเพราะฟอร์มไม่กระเตื้องครับยิงประตูได้น้อยอะไรต่างๆนะครับแจ็คสันก็หลุดบ้างครับฟอร์มออกทะเลไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงถ้าเชลซีมองโอซิมเฮนจริงๆจัดไปฮะวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมน่าสนใจมากๆ